จากเรื่องเล่าขานสู่ความเชื่อโบราณ พญานาคนั้นถูกกล่าวถึงในฐานะผู้ปกปักรักษาแม่น้ำและเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนมากมายต่างเชื่อว่า พญานาคคือสิ่งมีชีวิตที่ซ่อนตัวอยู่ใต้สายน้ำ คอยเฝ้ามองโลกมนุษย์อย่างลึกลับมานานหลายพันปี และการพยายามหาความจริงว่าพญานาคนั้นมีตัวตนอยู่หรือเปล่า มีกันมาอย่างยาวนาน บางคนก็ว่าสามารถถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอ ติดสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างยาวคล้ายกับพญานาคได้ ซึ่งก็ทำเอาแตกตื่นกันใหญ่ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ว่าแต่จะมีเหตุการณ์ไหนบ้าง ทุกคนก็ต้องกดไลค์กด subscribe แล้วไปดูกันเลยค่ะ ปาฏิหาริย์พญานาคพ่นน้ำ เมื่อพูดถึงพญานาค เรามักจะเห็นรูปปั้นของท่านในวัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และหลายแห่งมักสร้างพญานาคให้สามารถพ่นน้ำออกจากปากได้ เพื่อสื่อถึงความเชื่อโบราณที่ว่า พญานาคสามารถพ่นน้ำทิพย์ชำระล้างมลทิน มอบความเป็นสิริมงคลแก่ผู้คน แต่ในครั้งนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้อยู่ที่รูปปั้น แต่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงต่อหน้าต่อตา ในคลิปนี้ ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นการพ่นน้ำจากพญานาคตัวจริง ซึ่งสถานที่ในคลิปจะเป็นบึงแห่งหนึ่ง ที่อ้อมล้อมไปด้วยต้นไม้ ริมตลิ่ง มีชาวบ้านจำนวนหนึ่งกำลังเฝ้ารออะไรบางอย่างด้วยใจจดจ่อ ทุกคนเชื่อว่ากำลังจะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่าย ๆ และเมื่อถ่ายคลิปไปสักพัก สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆน้ำที่นิ่งสนิทก็เหมือนมีอะไรบางอย่างแหวกว่ายอยู่ใต้น้ำ จากนั้นก็พ่นน้ำขึ้นมาด้านบน ทำให้ชาวบ้านในแถบนั้นพากันปรบมือและฮือฮากันใหญ่ และเชื่อว่าการปรากฏตัวในครั้งนี้ ถือเป็นสิริมงคลที่พญานาคมีแก่มนุษย์ พญานาคโผล่กลางกองถ่าย มันควรจะเป็นแค่วันธรรมดาวันหนึ่งของทีมงานรายการเกษตร Hot News ที่ออกเดินทางถ่ายทำเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติของหนองหาน จังหวัดสกลนคร พวกเขาได้นั่งเรือออกไปกลางน้ำท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบ จนกระทั่งมีทีมงานคนหนึ่ง ได้สังเกตเห็นเงาบางอย่างผุดขึ้นเหนือผิวน้ำ จากนั้นไม่นาน ก็มีเกลียวคลื่นคล้ายถูกแรงกระทำจากวัตถุบางอย่าง ใต้น้ำม้วนไปมายาว ยี่สิบ เมตร สูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตร สร้างความแปลกประหลาดใจกับเหล่าทีมงานเป็นอย่างมาก ทีมงานไม่รอช้าที่จะหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายวิดีโอไว้ทันที เพราะนี่อาจเป็นหนึ่งในหลักฐานที่พิสูจน์ว่าพญานาคมีอยู่จริง และนับเป็นเรื่องที่น่าแปลกประหลาดใจมาก เนื่องจากในขณะนั้นเรือก็จอดนิ่งสนิทเลยสงสัยว่าจะเกิดเกลียวคลื่นนี้ได้อย่างไรกันนะ อะไรแหวกว่ายใต้น้ำสีเขียวๆ ความเชื่อเรื่องพญานาคอยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นตำนานเล่าขานสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้แต่รูปปั้นที่พบเห็นได้ตามวัดวาอาราม โดยเฉพาะในภาคอีสานที่ผูกพันกับพญานาคมากเป็นพิเศษ หลายพื้นที่ ยังมีพิธีกรรมและความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คน และคลิปนี้อาจเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ ที่ทำให้หลายคนต้องขนลุก ต้นทางของคลิปยังไม่ชัดเจน แต่ดูจากบรรยากาศแล้ว อาจเป็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเรา หรืออาจเป็นแถบภาคอีสานของไทยเอง โดยในคลิปปรากฏให้เห็นสิ่งที่คล้ายสิ่งมีชีวิต หรืออะไรบางอย่างโผล่ขึ้นมาให้เห็นสีเขียวๆ ลักษณะไม่ค่อยยาวนัก และที่น่าสังเกตคือ ถึงแม้สีของน้ำจะขุ่นมัว มองเห็นข้างล่างค่อนข้างลำบาก แต่เมื่อสิ่งมีชีวิตนี้ว่ายขึ้นมาเล็กน้อย ก็สามารถทำให้เห็นร่างลางๆได้ ถึงแม้จะไม่รู้ว่าคือตัวอะไร แต่ณโมเมนต์นี้ก็มีเสียงโห่ร้องของชาวบ้าน ที่ไปมุงดูร้องเป็นพักๆ และถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นสิริมงคลตามความเชื่อ ก้อนเมฆพญานาคจากฟากฟ้า หากตอนนี้เราพูดถึงภาพเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตปริศนาในน้ำ คราวนี้เอสจะพาคุณไปดูหลักฐานที่ถูกบันทึกจากบนท้องฟ้า โดยเมื่อไม่นานมานี้ มีชายหนุ่มคนหนึ่งได้ถ่ายภาพพระอาทิตย์ทรงกลดณหาดสมิหลา จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังริมปากอ่าวทะเลสาบสงขลา แต่มันไม่ใช่แค่ภาพพระอาทิตย์ทรงกลดธรรมดา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกันนั้นทำให้หลายคนถึงกับขนลุก เมื่อเห็นเมฆพวยพุ่งมาที่เศียรพญานาค คล้ายๆกับรัศมี บางคนมองเห็นลำแสงทั้งหมด เปล่งประกายจากเศียรพญานาคสู่ท้องฟ้า สร้างความแปลกใจและชวนฉงนให้กับคนที่พบเห็น ต่อมาได้ตรวจสอบที่มา ทราบว่ามาจาก เฟซบุ๊ก ชายหนุ่มคนหนึ่ง เจ้าตัวยังโพสต์ยังยืนยันว่าเขาไม่ได้แต่งเติมหรือใช้โปรแกรมแก้ไขใดๆ นี่คือภาพจริงที่เขาถ่ายได้ ขณะที่แดดแรงจัดและเหตุการณ์นี้กินเวลาประมาณ ห้า นาที ก่อนที่ทุกอย่างจะค่อยๆจางหายไป ภาพนี้ถูกแชร์ต่อไปในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว พร้อมกับกระแสความคิดเห็นมากมาย บางคนเชื่อว่านี่คือการปรากฏตัวของพญานาคบนสวรรค์ และบางคนมองว่านี่คือพลังงานบางอย่างที่เราไม่อาจอธิบายได้ หงอนพญานาคชูโผล่พ้นน้ำ เหตุการณ์สุดลี้ลับนี้เกิดขึ้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง เมื่อจู่ๆผู้คนจำนวนมากก็พากันมุงดูปรากฏการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้น กลางสายน้ำหลายคนตะโกนเรียกกันให้มองไปทางเดียวกัน เงาลึกลับโผล่ขึ้นเหนือผิวน้ำ มันดูคล้ายกับหงอนของอะไรบางอย่างที่เคลื่อนตัวผ่านกระแสน้ำไปอย่างช้าๆ ไม่ใช่คลื่นปกติ ไม่ใช่ท่อนไม้ลอยน้ำ แต่มันดูเหมือนบางสิ่งที่กำลังว่ายทวนกระแสน้ำไปข้างหน้า โดยมีชาวบ้านนับร้อยเป็นพยานถึงแม้จะเห็นอยู่ไกลๆ แต่ชาวบ้านหลายคนก็ต่างเชื่อว่าปรากฏการณ์ในครั้งนี้ นับเป็นการปรากฏตัวของพญานาคที่ชัดเจน และน่าเชื่อถือที่สุด นั่นรวมถึงคนที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้ก็ต่างบอกว่านี่เป็นคลิปถ่ายติดพญานาคที่เหมือนจริงที่สุดก็ไม่ผิด พญานาคโผล่เล่นน้ำบ่อโศก เรื่องนี้เคยฮือฮากันใหญ่ เมื่อชาวบ้านโคกสะแก้วหมู่ที่ สิบ จังหวัดเพชรบูรณ์ พบเจอสิ่งแปลกประหลาดกลางสระน้ำสาธารณะของหมู่บ้าน ซึ่งกินพื้นที่ราวห้าไร่ หลายคนเชื่อว่าสิ่งที่เห็นนั้นอาจเป็นการปรากฏตัวของพญานาคสระน้ำที่ชาวบ้านเรียกกันว่าโศกนั้น ในอดีตเมื่อกว่า สิบ ปีที่แล้ว เคยเป็นสายน้ำโบราณที่ไหลมารวมตัวกัน จนกลายเป็นแอ่งน้ำธรรมชาติ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี และเชื่อกันว่ามีเจ้าที่ปกปักรักษา หลายคนเล่าว่า ที่นี่มักมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นเสมอ มีเรื่องเล่าว่า บางคนที่ออกไปหาปลาหรือจับกบตอนกลางคืน เคยเห็นดวงไฟปริศนาลอยอยู่เหนือผิวน้ำ จนชาวบ้านต่างลือกันไปต่างๆ นานา ตามความเชื่อ จนล่าสุดเรื่องราวประหลาดก็ได้เกิดขึ้น เพราะมีชาวบ้านและเด็กหลายคนที่ขับรถผ่านแถวสระน้ำสาธารณะ พบเจอสิ่งมีชีวิตประหลาด ลักษณะกำลังพากันแหวกว่ายบนผิวน้ำและเกลี้ยวตัวไปมา สักพักก็ดำน้ำหายลงไป ชาวบ้านที่ได้พบเห็นต่างเชื่อกันว่า งูใหญ่ที่ปรากฏตัวมีลักษณะคล้ายกับพญานาค เพราะบางคนที่เห็นก็บอกว่ามีหงอนที่หัว เพื่อนๆล่ะ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่า เอามาเล่ากันได้ด้านล่างเลย พญานาคจังหวัดนครพนม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที เหตุการณ์สุดลึกลับทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำธาตุพนม ต้องออกปฏิบัติภารกิจด่วน หลังมีรายงานว่ามีบางสิ่งโผล่ขึ้นเหนือน้ำหน้าวัดพระธาตุพนม วรมหาวิหาร อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์ต่างพากัน เล่าตรงกันว่า สิ่งนั้นมีรูปร่างคล้ายพญานาค ชูเสียนขึ้นจากแม่น้ำลำตัวเป็นสีเหลืองทองอร่าม ลอยอยู่เหนือสายน้ำอย่างสง่างาม แต่เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวลือ เพราะเมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางมาถึง เขาอ้างว่ากลางแม่น้ำโขง มีบางอย่างกำลังเคลื่อนตัวฝ่าแรงน้ำ จุดที่ผิวน้ำแหวกออก ราวกับว่ามีบางสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังเคลื่อนผ่านเกลียวคลื่นยาวเหยียดค่อยๆก่อตัวขึ้น คล้ายกับว่ามีร่างมหึมากำลังแหวกว่ายทวนน้ำ ทั้งนี้หลังจากค้นพบ ชาวบ้านก็แตกเป็นสองเสียง บ้างก็เชื่อ บ้างก็ไม่เชื่อ และคิดว่าน่าจะเป็นเพียงแค่ทุ่นเรือที่ทำให้เกิดเป็นเกลียวคลื่นยาวๆเท่านั้น จะเชื่อไม่เชื่อ ก็อยากให้ทุกคนพิสูจน์ด้วยตาตัวเองจะดีกว่า พญานาคโผล่หัวขึ้นมาในแม่น้ำ คลิปนี้ถูกถ่ายขึ้นในปี สองพันสิบเก้า และกลายเป็นกระแสฮือฮาทันทีที่ถูกเผยแพร่ เพราะในวิดีโอนี้มีบางสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องหยุดดู ในสายน้ำที่ไหลเชี่ยวมีเงาดำลึกลับบางอย่างโผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำ เพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะดำกลับลงไป แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกก็คือ ในบางจังหวะ เงานั้นดูเหมือนจะมีหงอนคล้ายกับพญานาคอีกด้วย แน่นอนว่าเสียงก็แตกออกไปสองฝั่ง ฝั่งที่เชื่อมั่นยืนยันว่าในแม่น้ำสายใหญ่แบบนี้ พญานาคอาศัยอยู่แน่นอน ซึ่งดูไปก็เหมือนพญานาคกำลังดำผุดดำว่ายอยู่ในแม่น้ำสีน้ำตาลแห่งนี้จริงๆ แต่ฝั่งที่ไม่เชื่อกลับมองว่านี่อาจเป็นเพียงท่อนไม้ยาว หรือเศษซุงที่ถูกกระแสน้ำพัดมา เพราะภาพที่ถูกบันทึกไว้นั้น ถ่ายจากระยะไกลทำให้ไม่สามารถเห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจน สิ่งที่เห็นนี้จะเป็นเรื่องเข้าใจผิด หรือเป็นพญานาคจริงๆ ก็ไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้ ฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะคะ สิ่งที่ปรากฏในบึง คลิปวิดีโอนี้ทำให้หลายคนเชื่อว่า บึงแห่งนี้อาจเป็นที่อาศัยของพญานาค สิ่งมีชีวิตในตำนานที่ถูกเล่าขานมาหลายชั่วอายุคน เพราะภาพที่ถูกบันทึกไว้เผยให้เห็นบางสิ่งที่เคลื่อนตัวอยู่เหนือผิวน้ำ มันดูเหมือนครีบ หรืออาจเป็นหลังของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่แหวกว่ายผ่านไป หลายคนที่ได้ชมคลิปต่างมั่นใจว่านี่คือพญานาค พวกเขาเชื่อว่าสิ่งนี้มีลำตัวยาว เคลื่อนผ่านสายน้ำอย่างสง่างาม ราวกับกำลังว่ายเล่น หรืออาจเป็นสัญญาณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องการให้มนุษย์ได้เห็น แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีคำอธิบายที่ต่างออกไป นักตกปลาหลายคนให้ความเห็นว่าสิ่งที่เห็นในคลิปนี้อาจเป็นปลาช่อนอเมซอนมากกว่า ปลาชนิดนี้มีขนาดใหญ่ ลำตัวยาว และมีเกล็ดที่สะท้อนแสง จึงอาจให้ความรู้สึกคล้ายพญานาคอย่างน่าประหลาดเท่านั้น พญานาคที่เชียงราย เหตุการณ์สุดลึกลับนี้เกิดขึ้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง บ้านสวนดอกไม้ อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ผู้ที่บันทึกภาพไว้ได้ คือในคำกรรมกร ผู้ดูแลระบบน้ำของหมู่บ้าน ที่มีหน้าที่ตรวจตราริมแม่น้ำโขงเป็นประจำ แต่เช้าวันนั้นมันไม่เหมือนเช้าวันไหนๆ เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที ระหว่างที่เขากำลังเดินสำรวจตามปกติ สายตาก็สะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างที่กำลังลอยอยู่กลางแม่น้ำ ตอนแรกเขาไม่ได้คิดอะไรมาก เพียงแต่รู้สึกแปลกตา และไม่เคยเห็นมาก่อน จนกระทั่งมันเริ่มลอยเข้ามาใกล้ๆ ห่างจากริมน้ำโขงประมาณ สิบ เมตร เงาสีทองทองโผล่พ้นน้ำขึ้นมา ลักษณะคล้ายหัวของบางสิ่งที่กำลังว่ายน้ำ นายคำจึงรีบหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายภาพทันที และเมื่อมองดูก็พบว่ามันไม่ได้ใหญ่มาก น่าจะสูงประมาณ หนึ่ง เมตร อีกทั้งตนมองเห็นแต่ส่วนของหัว และมองไม่เห็นหาง เพราะช่วงเช้ามีหมอกเยอะ ทำให้มองไม่ค่อยชัด แต่ใจหนึ่งก็เชื่อว่านี่เป็นหัวของพญานาคแน่ๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับแต่ละคลิปที่ว่ากันว่าถ่ายติดพญานาค ต้องบอกเลยว่านี่เป็นเรื่องของความเชื่อที่แต่ละคนมีมุมมองแตกต่างกันออกไป สิ่งสำคัญคือ วิจารณญาณและการเปิดใจรับฟังทุกเรื่องราว เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณเห็นอาจไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าหรือความเข้าใจผิดเท่านั้น และถ้าใครชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พร้อมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวลี้ลับแบบนี้อีก วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ